สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆสำหรับนะครับพรุ่งนี้นะครับเนาะพรุ่งนี้ก็ เป็นคล้ายวันเกิดผมเนาะก็ท่านใดที่นะครับเนาะที่เป็นพี่ๆสมาชิกในกลุ่มหรือว่าในช่องทาง YouTube นะครับเนาะก็ พรุ่งนี้นะครับน้องแอดก็จะไปนะครับทำบุญเนาะทำบุญคล้ายวันเกิดนะครับพี่ๆวันที่สามเมษายนนะครับพี่ๆก็พรุ่งนี้ก็อาจจะ ไปเขาเรียกว่า ไปหาแนวทางตัวเลขเนาะเสี่ยงโชคนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆที่วัดต้นมะม่วงแถวชลบุรีเนาะนะครับในงวดล่าสุดนั้นก็ได้มาหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกนะครับเลขทูปเนาะก็เฉียดไปแต้มเดียวนะครับเนาะเฉียดไปแต้มเดียวนะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะครับแนวทางเลขทูปรัฐบาลไทยงวดที่แล้ว เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวน้องแอดจะไปขอใหม่นะครับเนาะก็ไปทำบุญด้วยนะครับคล้ายวันเกิดนะครับวันที่สามเมษายนเนาะนะครับ ก็นะครับแนวทางของเรานะครับพี่ๆแนวทางของเรา นะครับแนวทางของเราผมให้สี่กับหกนะครับเมื่อวานนี้ ผลที่ออกเฉพาะกิจนะครับสี่ สี่ หกกับศูนย์ สองนะครับในรอบแรกนะครับใครเอาตัว ตัวเด่นเนาะนะครับไม่ว่าสี่หรือหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปเต็มๆนะครับสี่ หกนะครับผม สี่ หก ส่วนใครที่จับวินนะครับเข้าไปที่ศูนย์ สองเนาะ ส่วนรอบพิเศษนะครับเจ็ด หก สามกับหนึ่ง หกนะครับพี่ๆในรอบนี้ในรอบนี้เสียดายตรงที่สายเจาะไม่มานะครับเนาะ สายเจาะไม่มานะครับใครรูดที่หกเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่หก สาม หนึ่ง หกนะครับมาสายรูดนะครับส่วนรอบปกติศูนย์ ห้า สองกับเก้า สามรอบนี้ไม่มานะครับพี่ๆรอบนี้ไม่มานะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี สาม หนึ่ง เจ็ดกับหก หนึ่งนะครับอันนี้ก็ ใครรูดที่หกนะครับพี่ๆเข้าไปที่หก หนึ่งเนาะสรุปแล้วในโค้งสุดท้ายเนี่ยมาสายรูดนะครับ มาสายรูดเนี่ยสี่ สามรอบนะครับหลุดไปหนึ่งรอบนะครับเนาะก็ท่านใดที่รูดหกในโค้งสุดท้ายเนี่ยผมก็ยินดีด้วยนะครับแต่รู้สึกว่านะครับในโค้งสุดท้ายเนี่ย เดินดีนะครับพี่ๆสังเกตดูได้นะครับในในสูตรนี้นะครับสูตรในโค้งสุดท้ายเนาะก็ถือว่าเดินดีระดับหนึ่งนะครับพี่เนาะลองสังเกตดูนะครับสำหรับใบนี้นะครับเนาะ ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบในแยกนอยก็ในในในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงลงให้นะครับเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็ท่านใดเข้ามาแล้วขอให้เฮงรวยๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับ ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม อืมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะนะครับ โอ้นะครับพี่ๆดูผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้ดูเหงื่อ ดูเหงื่อผมเต็มแขนเลยนะครับพี่ๆ คือร้อนมากนะครับร้อนสุดๆเลยตอนนี้ แนวทางนะครับ แนวทางนะครับพี่ๆอืมไปไหนแล้วไปไหนแล้ว แนวทางนะครับ ของเราในโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลขแปด เลขเจ็ดเลขสองเลขสี่ แล้วก็ เลขห้า นะครับ เลขหนึ่งนะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดเนี่ย ผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ ส่วนสายลูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับพี่พี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองแปด สามตัวนะครับสามตัวสองสี่เจ็ดนะครับ สี่ เจ็ด อืมสี่เจ็ดได้ไงสี่สองนะครับพี่เนาะ ถ้างั้นผมให้นี่เลยก็แล้วกันนะครับ เนาะสี่เจ็ดหนึ่งนะครับสี่เจ็ดหนึ่งสองนะครับ สามตัว สี่เจ็ด สี่หนึ่งนะครับ สองเจ็ด สองหนึ่งนะครับผม เลขตารางนะครับสี่กับสองนะครับเลขเด่นท่านใดที่ชอบจับวินเนาะ ก็แนวทางในโค้งสุดท้ายจะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอให้ ท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ